สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
พี่นาย
พี่นายสวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาพี่นายก็สวัสดีนะไหม
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
อย่าโลกเอาบอกให้เฮ็ดบ่เฮ็ดบัดนี้
สวัสดีครับเร็ว
บ่เลยหนีไป
นี่มื้อนี้น้องอิ๋วมาทำงานเด้อจ้าก็เลย มาเจอเฮ็ดแต่ว่าบานเมื่อแล้ว ก็เสียดายบ่ได้เจอตุ่มกว่านี้เพราะว่าบ่รู้ว่าเฮ็ดออกก็เลยบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งจ้ะมาเจออีกทีก็คือมื้อทำงานก็เลย บานเบิดมาไปตาม มาจิ้มกันเลย เอามีดจิ้มเอาเด้อจ้ะบ่ได้เอา เสียม เพราะว่าเราบ่เอาก้านเพิ่น หนอนกินเบิดละก้าน เอาได้เท่าที่เอาได้
พี่พิมนั่งหมี
โอ้ <laughs> หนอน
เห็นชัดแล้ว
จัดมา
มันได้อยู่บัดนี้
พี่พิมบอกนั่นน่ะ
ได้ เดี๋ยวเอาไปล่างเอาด้วยจ้ะ
นั่นแหม
นั่น
ขอเอา
เอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วละรุ่นนี้
คุณพี่นายไปซอยถอนเห็ดพุ่น
ตำมะฮุงเนาะเที่ยง
บอ
เลือกเอาเท่าที่เอาได้เลยจ้ะเพราะว่าบานหมดแล้ว
บานเป็นลมเลย
เสียดายอ่ะเดี๋ยวต้องไปเลาะเบิ่งอีกเผื่อมันออกอีก
เพื่อมันเน่าอีกฮะ
เผื่อเน่าอีกเผื่อเจอเน่าอีกเมื่อวานนี่ก็เลาะแต่ว่าบ่ได้เลาะมาทางนี้เด้อจ้ะ
ไปลาดตระเวนหาสองคนปะ
ไปรถไปสองคนสูงค่ะไป
ไปบ่ ลาดตระเวนวะ
น้องจะมาอุ้มย่างเรา ลายเขา
โอ้โอ้
ไม่หมุน
เสียดาย
แม่ในนี้มีน้ำไหม
บ่
ออกเยอะมากเลยจ้ะถ้าเจอตอนที่เพิ่นงามๆนี่ก็สิอันนี้คัก ปาดคัก เฮ็ดเริ่มออกเลยเด้อจ้าแต่ว่า เริ่มเด้อจ้ะเนี่ยน่าสิแบบ
เอาแค่นี้บะ
กำลังเริ่มกำลังลักออก
นี่เอาได้อยู่มั้ย
ยังบ่ออกเยอะ มา เลือกเอานี่ตัวที่แข็งๆนี้นะ บางดอกก็เอาได้บางดอกก็เอาบ่ได้ถ้าบานแห้งๆเพื่อก็สีขม ที่แบบเอาอยู่ประตู ดอกจะห่อขึ้น
อืม
เฮ้ยเสียดาย ถ้าตัวใดมีหนอนหลายๆบ่เอาด้วยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อเสียไปกินหมู มื้อนี้เฮาทำงานเฮาบ่มีเวลาไปล้าง ที่จริงดอกบานแบบนี้เก็บแล้วก็ต้องล้างเลย
เฮ้ มึงเบิ่งลูกกูเด้อมึงชวนไป
ง่ายท้องเบิ่งนี่
บ่ง่ายกะหล่นคุกคาบลง
ป้าด
เยอะมากนอนเพราะว่า ทางป่ามันยังออกบ่หลายจะนอนเพิ่นก็สิเน่าเร็วแน่ นอนอีหยังก็สิมาลงแมลงก็สิมันลุมกินเพิ่นก็สิเน่าเร็วที่จริงดอกขนาดนี้อาจสิ
มัน
ฝนอีก
บ่ได้กินเลย บ่ได้กินเฮ็ดเลยเพราะว่า เหมือน เพิ่นบานจนเซากิน
หิวข้าวไปกินข้าวไหม
กินเลยเด้ พ่อไปได้พ่อต้อง
หิวเอาไปกินไป
ดอก
เสียดายเนาะถ้าบ่เห็นตุ่มๆเนี่ยโอ้
เนาะ แต่ก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ เสียดายไปนำกัน
บ่ได้หยังเลยให้เสียดายไปนำกันติ
ไปคนเดียวเนี่ย
แม่
ถ้ามาตูมนี่คือสิคักเนาะ
บ่ได้หยังก็เสียดายไปนำกัน
หลายเด้นี่
มัน
มาเด้อผู้อยู่ทางบ้านเฮ็ดเริ่มบอกเลยเด้อ
<laughs>
บอกอะไรล่ะ
เฮ็ดปวกใหญ่เด้ออันนี้บ่แม่นเฮ็ดปวกนั่นเด้อ
บอกอุยติ๊กเลยลูก
ที่เราไม่ทนเรามันทีทนละทีมันไม่เหมือนกันเหรอ
บอกอุยติ๊ก คนละถี
เออมันคนละสีมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวพี่นายยังรู้เลย
พี่นายโทรหาอุ้ยติ๊กดิ บอกให้อุ้ยติ๊กมาเก็บเห็ดกับพี่อิ๋วเด้อ
ไม่ไว้ ไม่เหลือไม่
ไม่ก็ไปหา
ไม่เหลือ เพื่อเจออีกไง
ไปหาดูใหม่ไง
ไม่มันไม่ขึ้นมาอีกแล้ว
เอาไปได้อย่าเอามันเถอะ
<laughs> บางดอกก็ถิ่มเลยเด้อจ้ะ
เอาแค่นี้ก็ได้
อย่าเสียดายเด้อเพราะพี่น้องมันกินบ่ได้แล้วเอาไปก็กินบ่ได้เด้อจ้ะ
เอ้ามันลกเอาได้นี่หว่า
เออลกเอาเลยก็ได้น้องอิ๋วเพราะว่าดอกบานเฮาก็ลกเอาตลอด
จังทิมตอนทางเลย
แกงถุงทองทาง
ลอดหัวไปเลย ลอดหัว
โอ้ยเสียง
เสียงเจ้านายก็สิแจ้วๆเด้อจ้ะ พระเอกน้อยพ่อแม่พี่น้อง
ไปทำงานถ่าไป ไปทำงานถ่าได้บ่
เอา เลือกเอาเนาะทางค่ะ
ไปเดินเล่นและ
พูด
อุ้ยเสียดายมึงไหม นะ
เออไว้ให้เพื่อนเป็นเชื่อซะ
ที่นอนเย็นสบา
ตรงนี้
ย
เลือกเอาเลือกเอา อันนี้เอาบ่ได้เลยทั้งแถบ นี่จ้ะเอาบ่ได้เลย ให้เพื่อนเป็นเชื่อไป
แม่ใน
จะได้กินอีก
เย็บด้วย
ปีหน้าก็สิได้ออกหลายๆ
เก็บแบบนี้เบิ่งแล้วมันนอนเต็มเลยนะไม่เลือกเอา
ย่านอนสิ
ไม่เลือกเอาเย็น จุ่มนี่ โอ้ยเต็มตะกร้าเลย
ทำนี่
ทำนี่
มีเยอะ
นี่จ้ะ
พี่อิ๋วอย่าเหยียบมันมีตอนนี้ด้วยนะ
มันเอาไม่ได้แล้วมันเน่าแล้ว
เบิ่งดอกนี่นะอยู่
มัน
เนาะ
แต่ว่ายัง
อยู่ไหนแล
งาม
บ่มีหนอน
้ว
เบิ่งเซิงเลย
มันอยู่ไหนแล้วพี่อุ้ยบุ๋ม หินไปไหนแล้ว
ถ้าเลิกงานไปนอนบ่กินหมดอีกก็พอได้หนึ่งแจ่วส้มเด้อจ้ะ
แต่งหิมอยู่ไหนแล้วอุ้ยบุ๋ม
แต่ถ้านอนกินเบิดก็บ่ได้กิน <laughs> เพราะว่าบ่มีเวลาล่างเลย
นอนติ้นแล้ว
เบิดละบ่เอาตาม
พี่อิ๋ว
ทางผงยังเอาได้อีกเด้อจ้ะ
พี่อิ๋ว
ขนาด
เบิ่งขนาดดอกตูมนะ
ด อกตูมเด้อจ้ะทางนี้ดอกตูมมันเดี๋ยวตามหาก็ขึ้นบ่ดอกค่ะ
พี่อิ๋ว
สวยเนาะ
พี่อิ๋
ดอกเดียว
ว
นี่
พี่อิ๋วนอนมันมาจาก
ขึ้นบ่พร้อมกัน
เบิ่งนี่
มา
เหลือแต่แกง
หนอนมาจากเพชรหรือเปล่า
อ่ะ
ใหญ่ขนาดนี้
แมลงกินขนาดดอกตูมยังเน่าเลย
ถ่ายเสียดายเล่น
ตำเล่นทบ้า
เสียดายละบัน
เอาบ่ได้เลยเด้อ
เอาไปได้
ตำเล่นเลยสิคะ
โอ้ยจักว่าอย่างนะ
นี่ขนาดดอกจูมด้วยจ้ะ
เบิ่งนี่นะ
ดอกจูมก็ยังเปื่อยเบิด เอาได้อยู่แข็งอยู่ก้านเพื่อนนะ
แต่มันหัดอาหาร
แต่มันบ่สวยซื่อๆ
ดอกมันบ่ได้ มันกินหัวเบิด การหันได้ หัวรุดหัวโลน แข็งอยู่นะแต่ว่ามันเป็นจังซี่
แมลงกิน ถึกตอมตั้งแต่ยังน้อย
แรงกินแต่น้อยเลย
วันนี้ใหญ่ก็เลยเป็นแบบนี้
แข็งเด้
เสียดาย แต่ก็พอได้เมนูนะจ๊ะ
เอาท้อง เพราะมันยังแข็ง
เดี๋ยวไปเลาะหาอีก ขอให้เจอมัน
มันช้ำๆซื่อๆ
เมื่อนี้หันทำงานสวนพอดีอาจสิเจออีกอยู่ด้วยจ้ะนี่
ดูอย่าพูด
อย่าพูดเยอะ
นายไม่สนใจ อยากไปแล้ว เจ็บขา
เก็บผักอยู่ใส่
เจ็บขา
เก็บขา ไม่
ได้ยินเจ็บพัก
แม่ลูกกันอยู่บ่เฮานี่
พี่มาฝั่งนี้มา ปล่อยมาตอนเชียร์อยู่นั่นแหละ
เออเป็นกองเชียร์อยู่นั่น
มาเป็นกองเชียร์เหรอ พี่ฟิล์มนี่ไม่ใช้แรงกำลังเลย เป็นกองเชียร์
ไหนนะ มาอยู่ตรงนี้ทำไม
อุ้ยเต็มตะกร้าเลย
อีกเท่าไหนเนี่ยมีตั้งเยอะ
เยอะไหมพี่นาย
อีเท่านี้แหละ
เยอะมาก
เยอะมาก
เตือน
เบิ่งผู้เบิ่งดูพี่นายผู้
ต้นนู้นต้น นี้
เบิ่งดูผู้
นี่จ้าผลงานของเรามาดูกันใกล้ๆเลยจ้ะ นี่ กะสิบ่สวยปานใดเด้อจ้ะแล้วก็ได้หลายพร้อมเต็มตะกร้าเลย น้องอิ๋วเอามาไว้อยู่ห้องเด้อจ้ะ เอามาไว้อยู่ห้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วต้องไปทำงานต่อเพราะว่ามื้อนี้ตัดปาล์มเด้อจ้ะก็เลยต้องไปทำงานต่อถ้านอนบ่กินเมื่อก่อนน้องอิ๋วก็สิได้เอาไปนึ่งกินกับแจ่วส้มแต่ถ้านอน หยังวะ <laughs> ถ้านอนกินเมื่อก่อนก็สิบ่ได้กินเด้อจ้ะก็สิบ่มีเวลาเอาไปล้างเนาะแต่ว่ายังสิไป ย่างหาต่ออีกมื้อนี้คือสิบ่ได้พักเราจะทำงานเสร็จก็สิย่างไปย่างเลาะอีกเพราะคิดว่าเพิ่นน่าสิออกหลายอยู่เนาะจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้กะน้องอิ๋วก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเด้อจ้าบ่ได้ทำเมนูให้เบิ่งเด้อ น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า